สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 15 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2565 นะครับ วันนี้ผักกาดหอมเนี่ยให้หัวข้อเอาไว้ว่าแนวรบที่ภาคใต้แต่ว่าคุณผู้ฟังไม่ต้องตกใจอย่าไปคิดว่าสถานการณ์ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้มันจะรุนแรงขึ้นหรืออะไรไม่ใช่นะครับ เขาหมายถึงการเลือกตั้งสสครับ เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ผักกาดหอมบอกว่ามันก็แปลกดีนะครับคือเลือกตั้งครั้งที่จะถึงครั้งหน้าเนี่ย สนามเลือกตั้งที่ดูและดุเดือดที่สุดเนี่ย ทำไมมันกลายเป็นพื้นที่ภาคใต้ไปได้ยังไงล่ะครับเนี่ย ก็ลองคิดดูกันแล้วกันว่าแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยนะครับสนามเลือกตั้งกทมเอ่ยอีสานเอ่ยภาคกลางเอ่ยแข่งกันอย่างดุเดือดเหลือเกิน ส่วนภาคใต้เนี่ยเงียบกริบ ก็มันจะไม่เงียบได้ยังไงล่ะครับก็ในเมื่อส่งเสาไฟฟ้าลงแข่งเนี่ยยังชนะการเลือกตั้งเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครจำได้เนี่ยนะครับที่มาของสสที่มีนามว่าเสาไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ตามที่ได้เคยมีได้ยินได้ฟังกันมาจริงๆเนี่ยก็เป็นยุคที่วีรการหรือว่าเมื่อก่อนชื่อวีระมุสิกพงศ์เนี่ยแหละครับ ตอนนั้นออกจากประชาธิปัตย์ไปแล้วก็ไปตั้งพรรคดำรงไทยสู้กับพรรคประชาธิปัตย์ในพื้นที่ภาคใต้นะครับ การเลือกตั้งเมื่อปี 2538 เนี่ยคุณผู้ฟังที่รักครับพื้นที่เลือกตั้งจังหวัดพัทลุงเนี่ยโดนจับตามองอย่างมากทีเดียวว่าวีระมุสิกพงศ์เนี่ยจะเจาะประชาธิปัตย์เข้าหรือไม่ เพราะว่าคาถาของหลวงพ่อชวน สี่เลนนะ อ่านมาอย่างนี้จริงๆนะครับสี่เลนนะคือสมัยนั้นเนี่ย คุณชวนเนี่ยเป็นผู้บุกเบิกนำเอาถนน4ช่องจราจรหรือว่า4เลนเนี่ยลงไปยังพื้นที่ภาคใต้ก็เลยมีการแซวกันว่านี่เป็นคาถาของหลวงพ่อชวนนะครับสี่เลนนะ คาถานี้แหละครับเล่นเอาวีระเนี่ยถึงกับต้องยกธงขาวเลยทีเดียว วีระบอกว่ายังไงรู้ไหมครับ บอกว่าผมสู้เสาไฟฟ้าแล้วก็หลักกิโลไม่ได้จริงๆครับพี่น้อง นี่แหละครับเป็นโจ๊กการเมืองที่เขาแซวกันในสมัยนั้นนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือในหัวชวนเนี่ยไปหาเสียงในวัด แล้วก็ไปคุยกับหลวงพ่ออยู่พักใหญ่พอคุยเสร็จนักข่าวก็ถามว่าหลวงพ่อให้พรอะไรบ้าง ในหัวชวนก็ตอบทันทีบอกว่าสี่เลนะสี่เลนนะ สีเลนะสุขติงยันติสีเลนนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมา สีลังวิโสทะเยสาธุสาธุครับหลวงพ่อขอถนนสี่เลนลงภาคใต้ ซึ่งแน่นอนแหละครับผลการเลือกตั้งปีนั้นในประชาธิปัตย์กวาดไปเกือบเกลี้ยงเลยทีเดียวนะครับเก้าอี้สสภาคใต้มีอยู่ทั้งหมด51ที่นั่งประชาธิปัตย์ฟาดไป46เหลือให้กับพรรคความหวังใหม่ของพ่อใหญ่จิ๋วแค่5เท่านั้นแหละครับเกือบทั้งหมดเนี่ยเป็นสส กลุ่มวาดะในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งก็นำโดยเด่นโต๊ะมีนากับวันมูฮัมหมัดนอมัทธานั่นแหละครับ ปรากฏการณ์เสาไฟฟ้าเนี่ย คุณผู้ฟังที่รักครับถูกนำมาร้อยเรียงแล้วก็เรียบเรียงใหม่โดยนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติซึ่งวันนี้กลายเป็นนักการเมืองพเนจรไปซะแล้วนะครับก่อนการเลือกตั้งเมื่อปี 2562 เนี่ยนิพิฏฐ์ได้โพสต์ Facebook เอาไว้ เนื้อหาใจความบอกว่าอย่างนี้บอกว่า 20 กว่าปีมาแล้วนะครับคุณป้าว่อนแดงทองใสซึ่งเป็นชาวบ้านหมู่ 8 บ้านปากเหมืองตำบลเกาะเต่าอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงเนี่ย เป็นคนที่ตะโกนขึ้นหน้าเวทีที่ผมกำลังปราศัยอยู่แล้วก็พูดขึ้นว่าประชาธิปัตย์เนี่ยถ้าเกิดส่งเสาไฟฟ้าลง เราก็จะเลือก บัดนี้ล่วงเลยมา 20 กว่าปีแล้วนะครับคุณป้าว่อนแดงทองใสยังคงเกาะติดหน้าเวทีปราศัยของผมอย่างเหนียวแน่น นี่แหละครับก็คือความผูกพัน 20 ปีมานี้เนี่ยสามีของท่านและลูกของท่านก็เสียชีวิตจากไปแล้วนะครับ ผมได้มีโอกาสดูแลได้รับใช้ในการจัดงานศพนะครับเรียกว่าเหมือนกับเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนั่นแหละครับ บุญคุณที่ประชาชนเลือกโดยเราไม่ต้องซื้อเสียงเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องตอบแทนกันตลอดชีวิตนะครับ นี่คือคำพูดของนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติที่โพสต์เอาไว้เมื่อการเลือกตั้งปี 2562 คุณผู้ฟังที่รักครับ เอาละครับนั่นคืออดีตของสนามเลือกตั้งในพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้ แต่มาคราวนี้ดูเหมือนว่าสนามการเลือกตั้งในภาคใต้เนี่ยมันจะมีการแข่งขันกันดุเดือดมากกว่าการเลือกตั้งหลายๆ ครั้งที่ผ่านมานะครับ สาเหตุมาจากอะไร หลักๆเนี่ยมันก็หนีไม่พ้นความอ่อนแอของพรรคประชาธิปัตย์นะครับที่วันนี้เนี่ยไม่ได้เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับไอ้ปรากฏการณ์เสาไฟฟ้ามันเป็นเพียงแค่อดีตไปซะแล้วครับ เพราะถ้าหากว่าดูผลการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2562 เนี่ยนะครับ ประชาธิปัตย์ได้สสภาคใต้เพียงแค่ 22 ที่นั่งไม่ถึงครึ่งนะครับ ทั้งหมดใน 50 ที่นั่งได้ไม่ถึงครึ่ง ก็ถือว่าค่อนข้างล้มเหลวทีเดียวถ้าหากว่าเทียบกับการเลือกตั้งเมื่อครั้งก่อนๆส่วนอีก 28 ที่นั่งเนี่ยกลายเป็นของพรรคพลังประชารัฐ กลายเป็นของพรรคประชาชาติและก็กลายเป็นของพรรคภูมิใจไทย เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งปีหน้าทุกพรรคการเมืองจึงตั้งเป้าว่าจะต้องเจาะสนามเลือกตั้งภาคใต้ให้ได้ เพราะว่ามองเห็นโอกาสนะครับในขณะที่ประชาธิปัตย์เองเนี่ย จะไปเจาะพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานดูแล้วมันก็แทบจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยคือไม่ได้แปลว่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้แต่มันน้อยนะครับ ทีนี้ เราลองมาสำรวจกันอีกทีหนึ่งว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เขากำหนดเขตเลือกตั้งขึ้นมาใหม่นะครับจากเดิมทั้งประเทศเนี่ยมีอยู่380เขตก็ขยับขึ้นมาเป็น400เขต ซึ่งก็คือสสเขต400คนนั่นแหละครับแบ่งเป็นอย่างนี้ครับ ภาคเหนือ รวม 39 คน คือเพิ่มขึ้นมาจากเดิม 33 คนนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเดิม 116 คนก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 132 คน ภาคกลางเนี่ยเดิม 106 คนก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 122 คน ภาคตะวันออก เดิม 26 คนก็เพิ่มเป็น 29 คนนะครับภาคตะวันตกเดิม 19 คนก็เพิ่มเป็น 20 คนแล้วก็ภาคใต้เดิม 50 คนเพิ่มเข้าไปอีก 8 คนรวมแล้ว 58 คนด้วยกัน คุณผู้ฟังที่รักครับจะเห็นได้นะครับว่าจำนวนที่นั่งสสในภาคใต้เนี่ยอยู่ในระดับกลางๆนะครับ มันจะไปต่างกับอีสานซึ่งมีมากถึง 132 คนด้วยกัน ก็นี่แหละครับ พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ถึงมั่นใจว่าแลนด์สไลด์ เพราะอีสานเนี่ยคือพื้นที่หลักของเพื่อไทยเขาแล้วก็เลือกตั้งปีหน้าก็มีแนวโน้มว่าจะได้สสเขตแบบเป็นกอบเป็นกำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้คำถามคือแล้วทำไมล่ะครับทำไมภาคใต้เนี่ยถึงมีความสำคัญขนาดที่ทุกพรรคการเมืองต้องไปแย่งกันในพื้นที่ภาคนี้เพราะอะไร วันนี้ ภูมิใจไทยเพื่อไทยพลังประชารัฐประชาชาติลงพื้นที่กันอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับ ประชาธิปัตย์ ไม่ต่างจากการถูกรุมสักเท่าไหร่ กับภูมิใจไทยซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเนี่ยก็ดูจะมีปัญหามากกันเป็นพิเศษนะครับก็นี่แหละครับร่างพรบกัญชงกัญชา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งที่จะนำไปสู่คะแนนนิยมในการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ก่อนอื่นเราไปดูสสเขตทั่วประเทศที่แต่ละพรรคการเมืองได้รับเลือกตั้งเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2562 กันก่อนกันแล้วกันนะครับเพื่อไทยเนี่ยได้สสมาทั้งหมด 137 พรรคพลังประชารัฐได้มา 97 ภูมิใจไทยได้มา 39 อนาคตใหม่ 30 ประชาธิปัตย์ 33 ประชาชาติ 6 ชาติพัฒนาชาติไทยพัฒนานะครับ 6 ชาติพัฒนา 1 รวมพลังประชาชาติไทย 1 ตัวเลขนี้มันมีความหมายนะครับ ความหมายคือว่าถ้าหากเพื่อไทยต้องการที่จะการันตีในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็ต้องได้เสียงสสเพิ่มขึ้นมาก็แน่นอนแล้วครับการขยายไปภาคอื่นเนี่ยมันขยายไม่ออกแล้วนะครับนอกจากกทมกับภาคใต้แค่นั้นแหละครับ เช่นกันครับหากว่าภูมิใจไทยที่ดูดสสเข้าพรรคไปร่วมครึ่งร้อยเนี่ย แล้วต้องการที่จะขยายพื้นที่ อย่างน้อยก็ต้องเป็นพรรคลำดับที่2ให้ได้ เหนือกับอีสานตอนบนเจาะยากครับ แต่จะมีภาคกลางกับภาคใต้นี่แหละครับที่ยังขยับขยายได้อยู่ก็เช่นเดียวกับพรรคพลังประชารัฐนั่นแหละครับเป็นเรื่องยากที่จะเข้าไปทดแทนเพื่อไทยในพื้นที่ภาคอีสานได้ แต่การเข้าไปทดแทนในพื้นที่ภาคใต้คือแทนประชาธิปัตย์เนี่ยมันดูแล้วพอจะมีความหวัง มากกว่าเพราะว่าคราวที่แล้วเจาะกระจุยไปหลายสนามเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเงื่อนไขของพลังประชารัฐเนี่ยมันเปลี่ยนไป ถ้าลุงตู่ย้ายค่าย ไปรวมไทยสร้างชาติก็แปลว่ารวมไทยสร้างชาติจะเป็นพรรคการเมืองอีกพรรคหนึ่งที่ต้องการแบ่งเค้กกับพรรคการเมืองอื่นๆข้างต้น เพราะฉะนั้นสนามเลือกตั้งภาคใต้เนี่ย ไม่ใช่พื้นที่ชี้วัดว่าใครจะได้สิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับแต่เป็นพื้นที่ที่เพิ่มโอกาสในการที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลซะมากกว่า นี่แหละครับจากสาเหตุหลักก็คือประชาธิปัตย์มาถึงยุคที่อ่อนแอเป็นประวัติการณ์เนี่ยนะครับถึงจะอ่อนแอแค่ไหนก็แล้วแต่ประชาธิปัตย์ก็กลับมาได้เสมอ แต่เลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่ประชาธิปัตย์จะกลับมาหรือเปล่าล่ะครับ